เมื่อสักครู่ท่านยังค้างอยู่ในส่วนที่ว่าการตรวจสภาพรถเนาะมันอาจจะมีทั้งที่นำรถมาเข้ามาข้างในสำนักงานขนส่ง
กรณีตรวจนอกอะเนาะที่เราซึ่งเราก็มีระเบียบในการตรวจนอกอยู่แล้วถ้าไงก็จะขออนุมัติออกไปตรวจกรณีตรวจนอกนี้ก็คือ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม ต้องมีการขออนุมัติก่อน
ด้วยเนาะมีทรัพย์สินนะเรื่องเครื่องบินเนี่ยมันไม่มีครับน่าจะเป็นประเด็นตั้งแต่ปีเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว ที่มีข่าวว่า คือ
มีเครื่องบิน
มีเครื่องบินเล็ก
มีเครื่องบินลำเล็ก แล้วก็มีห้องเช่า
ครับประมาณปี 53
เราก็ไม่กล่าวถึง
ค่ะมีทรัพย์สิน
54 ห้องเช่าก็ไม่ทราบครับน่าจะเป็น
ดีกว่า
ห้องเช่านี้น่าจะเป็นประเด็นที่อยู่ภายในเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วที่เขาเอามาโยงนะครับ
ก็คือเป็นเรื่องเก่า
เป็นเรื่องเก่า
นิตยา
มีทั้งมอบอำนาจนะคะมีทั้งมอบอำนาจมาแล้วก็มีทั้งมามันจะมีอยู่สองกรณีนะคะที่มีอยู่สองกรณีว่ามีการเอกสารหลักฐานเสร็จเราก็จะนำรถเข้ามาตรวจสภาพ
ครับ ครับ
พอถ้ากฎหมายขนส่งนะคะก็จะมีช่องที่บอกว่าช่องหนึ่งช่องสองนี่พรบรถเรียบร้อย ก็จะไปที่ แต่กรณีตรวจสอบนี่ก็คือย้ายเข้า หรือโอนอะไรนะ
คือถ้าเกิดว่าไม่มีจองคิวออนไลน์คือ walk in เข้ามามันก็ทราบว่าได้
ECC เนี่ยเขาก็จะกดแต่โดยปกติแล้วประชาชนน่ะจะไม่ ตรวจฝ่ายทะเบียนค่ะก็คือพอ
ตอนแรกตรวจเตรียมเอกสาร
ตรวจสภาพเสร็จนะคะ
เมื่อสักครู่ท่านยังค้างอยู่ในส่วนที่ว่าการตรวจสภาพรถเนาะมันอาจจะมีทั้งที่นำรถมาเข้ามาข้างในสำนักงานขนส่ง
กรณีตรวจนอกอะเนาะที่เราซึ่งเราก็มีระเบียบในการตรวจนอกอยู่แล้วถ้าไงก็จะขออนุมัติออกไปตรวจกรณีตรวจนอกนี้ก็คือ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม ต้องมีการขออนุมัติก่อนมันก็อาจจะเป็นข้อบกพร่องนะ
ที่ผมแนะนำ
ประจำจังหวัดสกลนครนะคะก็ได้ลงมาตรวจสอบขนส่งจังหวัดสกลนครตามที่ได้มีเรื่องร้องเรียนอยู่ซึ่งก็ปรากฏว่ามันก็มีช่องโหว่ในส่วนของการดำเนินการตรวจสภาพรถนอกสถานที่นะคะ ซึ่งก็เท่าที่ตรวจสอบดูก็พบว่าการดำเนินการอาจจะยังไม่มีความชัดเจนเพียงพอทั้งในส่วนของ รูปรายละเอียดรถยนต์ที่มีการไปตรวจสอบนอกสถานที่นะคะซึ่งในส่วนนี้ทางสำนักงานปปช.ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนไว้แล้ววันนี้ก็มีทีมทางป้องกันการทุจริตและปราบปรามการทุจริตลงมาในพื้นที่ด้วยซึ่งในส่วนรายละเอียดของการ
ด้วยเนาะมีทรัพย์สินนะเรื่องเครื่องบินเนี่ยมันไม่มีครับน่าจะเป็นประเด็นตั้งแต่ปีเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว ที่มีข่าวว่า คือ
มีเครื่องบิน
มีเครื่องบินเล็ก
มีเครื่องบินลำเล็ก แล้วก็มีห้องเช่า
ครับประมาณปี 53
เราก็ไม่กล่าวถึง
ค่ะมีทรัพย์สิน
54 ห้องเช่าก็ไม่ทราบครับน่าจะเป็น
ดีกว่า
ห้องเช่านี้น่าจะเป็นประเด็นที่อยู่ภายใน
ค่ะ
เมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วที่เขาเอามาโยงนะครับ
ก็คือเป็นเรื่องเก่า
เป็นเรื่องเก่าแล้วที่
ในกรณี นี้ก็คือ
อ้างรถ
ค่ะ
ก็ไม่มีครับรถ BM ไม่มีฮะไม่มีตรวจสอบได้เลย
ชุดนี้ยืนยันว่าไม่
ไม่มีครับไม่มี
มีการทุจริต
คือการตรวจของผมนะ ตั้งแต่ผมมาเนาะผมมารับตำแหน่งได้ประมาณ7 เดือน
ค่ะ
ผมก็เน้นย้ำน้องๆว่าให้ทำให้ถูกต้องตามระเบียบผมก็ให้น้องๆทำเรื่องตรวจนอก แล้วก็ให้น้องๆออกดำเนินการตรวจนอก
ค่าโอนหลักร้อยแต่ต้องกับจ่ายกับหลักพันอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีฮะไม่มีตรงนี้เพราะว่าการโอนรถเนี่ยตามที่ในคลิปนะครับก็คือเขาบอกว่าโอนตามสัญญาเนาะต้องมาจ่ายนู่นจ่ายเนี่ยซึ่งการโอนตามสัญญานี่ค่าธรรมเนียมมัน105 บาท
105
105 บาท เป็นการโอนโดยที่ไม่ต้องตรวจรถครับอันนี้ระเบียบชัดเจนก็คือเวลาเราผ่อนรถเสร็จเนี่ยคุณสามารถไปรับคู่มือจาก
ไฟแนนซ์
บริษัทไฟแนนซ์แล้วไปยื่นที่ฝ่ายทะเบียนได้เลยไม่ต้องตรวจรถครับตรงนี้ไม่ต้องตรวจรถโดยที่เขาอ้างไปบอกว่า
ค่ะ เสียค่าใช้จ่าย
ต้องมาจ่ายให้ช่างจ่ายทำไมฮะในเมื่อรถไม่ต้องตรวจใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ มันหักล้างกันอยู่แล้ว
ย้อนแย้งกันอยู่
ก็คือเขารับมาประชาชนพวกถ้าพวกท่านเคยผ่อนรถก็จะรู้ว่าเมื่อผ่อนเสร็จปุ๊บ รับคู่มือจากบริษัทไฟแนนซ์ก็ไปยื่นที่ฝ่ายทะเบียนได้เลย
เปลี่ยนได้เลย
ไปเสียค่าธรรมเนียมแค่
โอน